ค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นิเคอิบ่าย ฮังเส็งบ่ายจีนบ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้ให้กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ นิเคอิบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เราจะให้ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ คือวิ่งและลูดนะคะ ตัวเด่นคือ สี่ กับ เจ็ด นะ สี่ กับ เจ็ด จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น สอง ตัวบนล่าง ชุดเจาะมีชุดหนึ่งกับชุดสองนะคะ ชุดที่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะคะ มีชุดหนึ่งกับชุดสองนะคะ เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยเด้อจ้ะ ฟันวิ่งบนรูดล่างคือตัวนี้นะ เลขสี่นี้มาจากชุดหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมาจีนบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม เราจะให้ทุกคนวิ่งลูดนะคะ หกกับแปด ทำการจับมัดกันให้หมดเลย จะได้เด่นสองตัวบนล่าง ชุดเจาะมีชุดหนึ่งกับชุดสองนะคะ ชุดที่หนึ่งคือ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ชุดที่สอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง นะคะ ชุดนี้ก็วิ่งบนฟันตัวเดียววิ่งบนรูดล่างนะคะ มาจากชุดที่หนึ่งเอ้ยชุดที่สองนะคะ เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยจ้ะ ต่อมาจะเป็นฮังเส็งบ่ายวันที่ ยี่สิบสาม วิ่งลูดนะคะ หกกับแปดนะ มีตัวเจาะชุดหนึ่งกับชุดสองเหมือนเดิมนะคะ ชุดที่หนึ่ง หกเจ็ด หกหนึ่ง หกศูนย์ ชุดที่สอง เจ็ดแปดเจ็ด แปดหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์นะคะ ลบก่อนเขียนผิดนะคะ แล้วก็เลขสามตัวจะให้เป็นดังนี้เลยนะจ๊ะ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวนะคะ คือแปด แปดนี่มาจากชุดที่สองนะคะ ตัวนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ